โอ้โห ไม่พูดถึงไม่ได้เลยทุกคนกระทบกระเทือนสายตามาก สวัสดีค่ะ พบกับพี่โจใน JOE fit&fun ต้องเปลี่ยนด่วน โอ้โห เป็นไงทุกคนถึงกับต้องออกมาชี้แจงเลยนะคะสำหรับประเด็นชุดพิธีการของทีมชาติไทยในโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ บิ๊กต้อม ธนาชัยประสิทธิ์ หัวหน้าคณะนักกีฬาทีมชาติไทยก็บอกว่า เดิมทีเนี่ยนะ ชุดนี้ก็ไม่ได้ถูกวางเป็นชุดพิธีการในพิธีเปิดการแข่งขันโอลิมปิกเกมแต่ความจริงเนี่ยจะใช้สำหรับงานพิธีการตั้งแต่เข้าพบนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี แต่ปรากฏว่าณตอนนั้นน่ะชุดยังตัดไม่เสร็จ ซึ่งที่ผ่านมานักกีฬาไทยก็ได้ใส่ชุดเบเซอร์ผ้าไหมในงานพิธีการและก็การเดินทางอ่ะรวมถึงอาจจะไม่เหมาะสมกับสภาพอากาศที่กรุงปารีส ตอนนี้ก็ค่อนข้างร้อน และนักกีฬาก็ต้องล่องเรือตามแม่น้ำแซน ว้าวๆในช่วงพิธีเปิดการแข่งขัน โดยคาดว่าจะใส่ชุดวอร์มนักกีฬาแทน พูดง่ายๆก็คือชุดอะยังตัดไม่เสร็จทุกคนก็เลยต้องเปลี่ยนแล้วเอาไม่ใช่ เพราะว่าน้องปอป้อของเรานะคะ โอ้โห นายแบบหล่อขนาดนี้ ใส่ออกมาได้ผู้ใหญ่มากนะคะ ก็เรียกได้ว่า เออนะ เอฟ ซี และแฟนๆเห็นว่ายังไงคะ พี่โจว่า เออเอิมเออ ก็แอบโตไปเนสนึงนะ พอใส่แล้ว จากเด็กน้อยกลายเป็นเด็กโต ก็ดูแบบเคร่งขรึมเกินไปอะเปล่า คือสำหรับนักกีฬาแล้วก็อาจจะ เหมาะไหมเนาะ โซเชียลก็ไม่หยุดยั้งนะคะ ก็แอบบวก accessory ให้แบบว่า เออได้ครับท่าน สมัยหน้าผมจะเลือกท่านอีกรอบครับ <laughs> ว่าไป สำหรับชุดวอร์มนั้นนะคะ ก็ feel มันรู้สึกพอดูแล้ว feel มันรู้สึกว่าดีกว่าเนอะเออสำหรับพี่โจนะ พี่โจก็คิดว่าถ้าเป็นนักกีฬาทีมชาติก็บอกเลยว่าเข้าใจแหละ ชุดพิธีการเนี่ยเราจะต้องใส่ให้เป็นแบบสากลต้องใส่แบบ blazer แต่ว่าใหม่นี้กับใหม่นั้นก็ไม่เหมือนกันแล้วนะ ความล้ำเนี่ยก็มีมากมาย การออกแบบไอดงไอเดียความเหมาะสมอะไรต่างๆนะ สถานกงสถานการณ์อากงอากาศก็น่าจะอยู่ในชุด blazer ได้เนาะก็ลองแอบออกแบบดู มีบางท่านนะคะ ก็นี่เลย ใช้ เอ ไอ ให้พี่คนนี้ออกแบบ ทุกคนลองดูจีโอ้โห ล้ำมากแม่เจ้า นารายนารายทำไมมันถึงแบบสวยงามขนาดนี้ โอ้โห ต้องขอบคุณช่องโหนกระแสด้วยนะ ก็แบบชอบชุดประเทศไหนกันบ้างคะ พี่โจชอบแบบจีนกับเกาหลีใต้นะ แบบออกแบบ เอ ไอ ออกแบบได้สวยมากเลย มาดูชุดไทยกันที่ เอ ไอ ออกแบบนะคะ ทุกคนคิดว่าเป็นไงบ้างนะ มันมีแบบล้ำๆเยอะเลยนะ โอ้โห แล้วก็ล่าสุดนะคะ น้องเทนนิสก็ออกมาอัดคลิปรีวิวชุดพิธีการด้วย เผยแบบความพิเศษนะคะ บอกว่าชุดพิธีการโอลิมปิกของไทยในครั้งนี้จะเป็นสีฟ้านะคะในรูปแบบใหม่ จะเป็นสูทที่มีเป็นที่เป็นคอวี แต่จะมีความพิเศษมากๆ กับรูปแบบใหม่ในการออกแบบมาในครั้งนี้ สวยหรือไม่สวยก็คอมเมนต์มาบอกเราได้นะ ส่วนกางเกงจะเป็นสีกรมท่า และเสื้อด้านในเป็นสีขาว อ่ะ เม้นไปบอกน้องหน่อยจ้ะ น้องใส่แล้วก็ดูน่ารักดีอะนะคะ คือชุดพิธีการชุดนี้นะคะ ก็คงความเป็นไทยก็จะเป็นชุดผ้าไหมสีฟ้านะคะ บวกกับมีลายมัดหมี่ตรงบริเวณรอบคอเสื้อ แขนเสื้อ แล้วก็แนวทางกระดุมเสื้อด้วยนะคะ ก็พิจารณาดูกันเอาเองแล้วกันนะคะทุกคนอ่ะน้องเมย์ก็ออกมานะ น้องเมย์รัชนกนักกีฬาแบดมินตันมือหนึ่งของโลกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ยังจำกันได้ไหม น้องเมย์ก็ไม่น้อยหน้า ออกมาสวมชุดพิธีการของเรานะคะ แล้วก็โพสต์อวดเพื่อนๆเหมือนกัน แฟนๆก็ออกมาแสดงความคิดเห็นกันเพียบๆ ก็โอนเอียงไปทางเดิม แฮะ เหมือนเดิมค่ะทุกคน บางท่านก็บอกว่าชอบชอบครับ บางท่านก็บอกหาพวงมาลัยดาวเรืองของคอสักพวง เน่ เชียร์และเป็นกำลังใจให้เสมอ อันนี้เชียร์น้อง น่ารักมากๆครับ อันนี้เชียร์ความน่ารักสดใส เป็นกำลังใจให้ สวยนะครับ เอาจริงๆ ใส่อันนี้แหละ ดูให้เกียรติพิธีการ อ่า อันนี้เห็นด้วย สวยมากครับ เมย์คนเก่ง เป็นกำลังใจให้ตลอด นายกอบจร้อยเอ็ด น้องเมย์ห้าห้า ชุดนี้น้องเมย์ใส่แล้วบอกเลย จุดจุดจุด ทำไมไม่บอกล่ะเนี่ย แบกชื่อทีมชาติไม่พอยังต้องแบกชุดอีก สู้เขาค่ะพี่วาซาน พี่โจว่าน้องเมย์ใส่แล้วก็ดูน่ารักสดใสดีนะ น่าจะเพราะรอยยิ้มของน้องอะนะคะ สำหรับชุดพิธีการเจ้าปัญญาแฮะ เจ้าปัญหาแฮะ น่าจะจริงแหละ เพราะว่าล่าสุดรองประธานโอลิมปิกนะคะ ก็ออกมาบอกว่า โอ้โห หนักเลยอันนี้ มองโกเลีย เกาหลี เฮติ ที่ชาวเน็ตบอกว่าแบบชุดเนี่ยสวยจังเลยนะ แล้วก็เป็นอันดับหนึ่งด้วยนะ สำหรับชุดของมองโกเลียนะ สวยมาก บอกว่าเหมือนงิ้วกับลิเก โอ้ ขอบคุณเรื่องเด่นเช้านี้จากช่องสามนะคะ แฟนๆก็ไม่ยอมสิครับทุกคน ก็ลุกฮือนะคะ ก็บอกว่าไม่ได้ดูถูกต่างชาติอย่างเดียวนะ ดูถูกงิ้วกับลิเกไปอีก โอ้ แย่แล้ว แย่แล้ว ก็จริงแหละ ไม่ได้ดูถูกแต่อย่างใด แต่อาจจะดูผิด แฮะ ยังไม่หมดแค่นั้นทุกคน ล่าสุด โอ้โห แบบโอ้ดราม่ามากๆเลยตอนนี้พี่โจบอกเลยนะคะ น้องปอป้อนะคะ ออกมาบอกออกมาโพสต์บอกว่าไม่ได้ขออะไรเลยนะคะ หลังจากที่คณะกรรมการโอลิมปิกบอกว่าน้องเนี่ยเป็นฝ่าย request ขอชุด oversize เองนะคะ ก็พอเจอดราม่าหนักๆแบบนี้ เข้าไปเรื่องชุดพิธีการ คณะกรรมการโอลิมปิกก็อยู่ไม่ได้แล้วสิพลเอกวิทย์หัสเทพหัสดิน ณ อยุธยานะคะ เลขาธิการคณะกรรมการโอลิมปิก ก็ตั้งโต๊ะแถลงข่าว ขอน้อมรับผิดนะคะ และก็ยังระบุว่า โอ้ชุดที่ปรากฏนั้นน่ะ ในส่วนของปอป้อทรัพย์สิรี
ปอป้อ
นี่ปอป้อ
หนึ่งทรงสมัยผมถามว่าทรงสมัย คุณตัดชุดพระราชทานเนี่ย มันต้องตัดชุดแบบไหน ถึงจะดูดี มันต้องเข้ารูป ถูกต้องไหมนะแต่ปอป้อเขาบอกให้ยาว แขนยาว ตัวยาวตัวหลวมอะไรต่างทุกอย่างเนี่ยไม่ได้เป็นไปตามที่เขาทางช่างที่ทางทรงสมัยเขาบอกเลย แต่ทางปอป้อทางคนที่นักกีฬาคนเนี้ยก็ไปบอกเขาอย่างนี้ให้ตัดแบบนี้แบบนี้แบบนี้ เพราะฉะนั้นมันก็ออกมาอย่างเงี้ยที่เห็น
โอ้โห พูดแบบนี้ ล่าสุดน้องปอป้อก็ได้แชร์ข่าวดังกล่าวนะคะทุกคน พร้อมกับบอกว่า ไม่ได้ขออะไรเลย ขอเป็นกำลังใจจากทุกคนแทนละกันนะคะ พร้อมสู้สุดใจในการแข่งขัน แล้วก็บวกอีโมจิ ก็ต้องบอกว่าก็น่าตกใจอยู่หรอกนะคะ ก็คือยังไงดี เอ้ย จะจบไหมดราม่าอันนี้นะคะ สรุปก็คือชุดพิธีการนี้นะคะ คณะกรรมการโอลิมปิกเราก็จะให้ใส่ในโอกาสงานพิธีการต่างๆ ส่วนในในวันพิธีเปิดนะคะ อาจจะเป็นชุดเสื้อแจ็คเก็ตสีน้ำเงินนะคะ จากแกนสปอร์ต ก็เรียกได้ว่าก็อาจจะต้องเปลี่ยนนะคะทุกคน พอดูยังไงก็เหมือนอบต.อยู่ดี <laughs> ทุกคนว่าไหม หรือว่าทุกคนคิดเห็นเป็นยังไงบ้างคะ เม้นเมาเมาส์มอยกันค่ะ อ่ะ มาเรื่องของเรา เราไปเรื่องของเพื่อนนักวอลเลย์บอลแล้ว ตอนนี้เรามาถึงเรื่องของน้องๆวอลเลย์บอลบ้างนะคะ น้องชมพู่ ล่าสุดก็มีเพื่อนไปเล่นให้ออร์แลนโดแล้วนะทุกคน ไม่ใช่ใครที่ไหน น้องบริตนีย์ อาเบอร์คอมบี้คนสวยของเรานั่นเองนะคะ ก็ประกาศจากต้นสังกัดออร์แลนโดเรียบร้อยสำหรับน้องอาเบอร์ของเรานะคะ เด็กปั้นน้องชมพู่ เจอกันในลีกเกาหลีนี่แบบเรียกได้ว่าเข้าขากันดีมากๆเลยนะคะ ก็ได้ร่วมงานกันอีกครั้งในลีกอเมริกานะโปรวอลเลย์บอลก็ bye bye ไอ บี เค ทั้งคู่ bye bye พ่อใหญ่คิมไปเลยนะคะสำหรับน้องชมพู่แล้วก็น้องอาเบอร์ของเรานะคะ ก็เรียกได้ว่ายังไงดีอะ bye bye พ่อใหญ่ ไอ บี เค ไม่อยู่แล้วจ้า ปีหน้าก็ไปเจอกันในลีกอเมริกานะคะ สำหรับน้องชมพู่นะออร์แลนโดเนี่ยโอ้โห ออร์แลนโดวาคิลี่นะคะก็บอกแบบนี้เลยทุกคนพรพันธ์เนี่ยคือการเซ็นสัญญาครั้งยิ่งใหญ่สำหรับทีมวาเคเรียเลยเธอคือหนึ่งในตัวเซตแนวหน้าของโลกและแข่งขันกับผู้เล่นที่เก่งที่สุดฉันตื่นเต้นที่จะได้เห็นความคิดสร้างสรรค์ในการนำมาสู่การรุกของเราและฉันรู้ว่าเธอจะกลายเป็นขวัญใจของแฟนๆอย่างรวดเร็วว้าวๆเลยนะเรียกได้ว่าเขาหมายมั่นปั้นมือจะเอาลูกเราไปอ่ะน้องอาเบอร์เนี่ยออร์แลนโดก็บอกว่าเล่นให้กับทีมมหาลัย Southern California นะคะก็เป็นเพื่อนร่วมทีมของน้องชมพู่พรพันธ์ใน ไอ บี เค แล้วก็ทำให้ ไอ บี เค จบอันดับสองในการแข่งขันโคโว สองพันยี่สิบสาม ด้วยนะคะก็แน่นอนค่ะทุกคนจากน้องชมพู่เรามาต่อกันที่เด็กคนนี้เลยนะคะไม่ได้ไปออร์แลนโดนะไม่ได้ไปโอลิมปิกด้วยแต่ว่าไปเกาหลีนั่นเองนะคะก็น้องสองก็เดินทางไปเกาหลีเรียบร้อยแล้วถึงเรียบร้อยแล้วจะไปกินขาไก่แล้วด้วย น้องสองวิภาวีของเรานะคะทุกคนก็เป็นคนเดียวที่เป็นเล่นลีกเกาหลีนะแต่ว่าพี่โจไม่แน่ใจว่าน้องเนี่ยจะกลับมาเล่นซีวีลีกหรือเปล่าอาจจะไม่เพราะว่าถูกซื้อตัวไปแล้ว <laughs> พี่โจคิดว่าไม่น่าจะได้กลับมาเล่นนะคะเพราะว่าเหมือนเป็นสัญญาหรือว่ารอบนี้ไปแค่ซ้อมก็ไม่รู้อาจจะขอตัวกลับมาเล่นก็ได้นะคะแม่ย่าโมมาของเราก็ไปแล้วเพราะนั้นตอนนี้ก็ไปปะกันที่นู่นนะคะเชียร์กันหูตาแฉะละตอนเนี้ยน้องสองก็จะต้องไปป้องกันแชมป์ว้าวว้าวว้าวก็จะมีแมตช์เพียบๆนะคะไหนจะโอลิมปิกเอ่ยไหนจะต้องเชียร์กาบี้วากัสไหนจะซีวีลีกไหนจะโคโวลีกไหนจะโปรวอลเลย์บอลไหนจะไหนไหนอ้าวยาวไปอ่ะยาวยาวก็เอามาเมาส์มอยกันนะคะอ๋อแล้วก็แอบโอลิมปิกนิดนึงนี่เลยทุกคนปรบมือรัวให้กับเจเจนุสราต้อมคำของพวกเราด้วยนะคะเจเจก็โอ้โหแบบว้าวๆมากๆเลยร่วมเป็นส่วนหนึ่งในโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ในฐานะทูตในฐานะหนึ่งในสิบสี่ทูตสหพันธ์วอลเลย์บอล เอฟ ไอ วี บี Ambassador Paris สองพันยี่สิบสี่ ก็เช่นเดียวกับเฮียเคมคิมยอนคยองนะคะมือตบทีมชาติของเกาหลีอาจจะได้เจอกันแล้วนะคราวนี้โอ้โห ได้ไปด้วยกันด้วยอะอิจฉานะเนี่ย ก็ขอแสดงความยินดีกับเจเจนุสราต้อมคำของเราด้วยนะคะ ก็ติดตามเชียร์นักกีฬาไทยของเรานะคะ ที่ไปแข่งในโอลิมปิกได้ทางช่อง ทู ไอ ดี นะ ถ้าพี่โจจำไม่ผิด ในช่วงแข่งขันโอลิมปิกนะคะ สิ้นเดือนนี้ ยี่สิบแปด กรกฎาคมจะเริ่มแล้วนะคะทุกคน ใครรักใครเชียร์ใครนะคะ เดี๋ยวพี่โจแอบกระซิบเอาข่าวของวอลเลย์บอลโอลิมปิกมาฝากกันด้วยนะ ก็ตุนแรงกันไว้เยอะๆนะคะทุกคน ช่วงนี้ฝนตกเยอะมากเลย ดูแลสุขภาพนะ นอนห่มผ้าด้วย ดื่มน้ำเยอะๆ ขอบคุณทุกไลค์ทุกใจทุกเมนทุกการติดตามและทุก Super Thanks สนับสนุนให้กำลังใจพี่โจมาจ้า ไทยแลนด์ก็มาดีครับ ครับ เอ๊ะ ว่าแต่ชุดพิธีการสวยไหมอะทุกคน